เกร็งลงไปที่จะทำให้เราไปเร็ว ตอนนี้เราเกร็งขามากพอเราเกร็งขามากเนี่ยมันจะเป็นเหมือน หรือท่อนไม้แข็งๆแต่ถ้าเราไม่เกร็งมันจะผิวมันจะเหมือนหางปลา ไปได้ง่ายนะครับไปมานะ1 2ฮึบก้ม เดี๋ยวจ่อกล้องลงใต้น้ำตอนที่เขาเตะ
ค่ะ
จริงจังเกินไป เตะแบบเล่นเบาๆเบากว่านี้เตะเบาๆให้ได้ยินอย่างนี้ ตอกแตกตอกแตกตอกแตกช้าๆตอกแตกตอกแตกตอกแตกมา1 2ฮึบ ตอกแตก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  ดูมันไม่เหนื่อย แล้วมันมาทางเราได้ ไม่ต้องพับขามากเตะตอกแตกตอกแตกตอกแตกตอก1 2 โอ้เตะตอกแตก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  นะ เห็นปะ ขาเตะถูกแล้วแต่เราอ่ะไปหนีบเข่านิดนึง หนีบเข่าพอเราหนีบเข่าเสร็จแล้วเราพับขาเข้ามาแล้วก็กดพับแล้วกดพับแล้วกดอันนี้ไม่ได้ ต้องปล่อยสะโพกสบายๆเฮียง เฮียงต้องใส่เกลืออีกนะ เฮียงต้องใส่เกลืออีก2 ลูก เมื่อกลางวันใส่ไปยัง ใส่ไป2ใช่ไหมใส่ไปอีก2 ลูก แล้วก็เติม1ใช่ เตะตึงตึงตึงไม่หนีบเข่า ไม่หนีบเข่าอย่างเงี้ยแล้วก็ผลักเงี้ย เตะให้มันไปตั้งแต่สะโพกสบายๆต๊อกแตกต๊อกแตก ปึ๊บ ตึงตึงโก้ ตึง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 ต๊อกแตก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  เตะขึ้นลงขึ้นลงสบาย ไม่ต้องสะบัดปลายเท้าไม่ต้องตวัดอย่างเงี้ย หันหน้าเข้าขอบสระ หันหน้าเข้าขอบสระตรงนี้ หมายความว่ายกขาขึ้น ปึ๊บ เตะแบบนี้นะครับโทษนะครับ นะเตะไว้เตะไว้ ดึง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  นะเราหนีบเข่านะเราปล่อยนิดนึงนิดนึงนิดนึง ดึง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  ไป ดึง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 ปล่อยสบายสบายดึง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  ดึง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